สวัสดีครับ Art Ranger นะครับ Art Ranger กลับมาอีกแล้วกับ Ford Everest Titanium Plus ตัวนี้นะครับ สี Deep Crystal Blue ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ตัวนี้มาดูชุดแต่งก่อนดีกว่าครับ ว่าตัวนี้แต่งอะไรไปบ้าง เรามาเริ่มกันที่ด้านหน้าเลยครับ ตัวนี้อ้อก่อนจะไปดูหยุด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 ก่อนครับ ลืมฝากช่องทางการติดต่อนะครับ ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง เก้า สี่ แปด หก เก้า หนึ่ง นะครับ Art Ranger เพจ Facebook YouTube Art Ranger เหมือนกันครับ ฝากพอแล้วเรามาดูกันเลยดีกว่าครับ เริ่มกันที่กระจังหน้านะครับ ตัวนี้เป็นของ Ford Raptor นะครับ ใส่มาเพิ่มความดุดันเป็นสีดำด้าน ตัวอักษร Everest ติดตั้งมาจากโรงงานเป็นสีโครเมียมนะครับ เงาเงาสวยงามตัดกับสีตัวรถและสีดำด้าน ตัวนี้ครอบไฟหน้าสีดำด้านเหมือนกันครับ ทั้งซ้ายและขวา แต่ไฮไลท์อยู่ที่ตรงนี้ครับ ไฟ Mustang ตัวนี้นะครับเป็นไฟ Mustang ที่มาเต็มมาก เดี๋ยวเราจะเปิดให้ดูท้ายคลิปเรามาดูด้านหน้าต่อครับ ลงมาครับตรงนี้เป็นกันชนชุดแต่ง Victor แล้วก็มีไฟตัดหมอก มีตัวนี้มีเซ็นเซอร์กะระยะด้านหน้านะครับผมเตือนการชนเหมือนกันนะครับซ้ายขวาไปดูด้านข้างกันดีกว่าครับ ชุด Victor นะครับก็จะมาพร้อมกับคิ้วล้อตัวนี้ขนาด สาม นิ้วนะครับ สาม นิ้วยังไงใช้นิ้ว สาม นิ้วทาบไปเลยครับ สาม นิ้ว ถ้าอยากรู้ หก นิ้วก็บวกขึ้นมา ตัวนี้นะครับครอบโลโก้เอเวอเรสต์ของเดิมเป็นสีเงิน สีโครเมียม ตัวนี้ครอบเป็นดำด้านนะครับเหมือนกันครับกับครอบกระจกดำด้านเหมือนกัน แต่ตอนนี้ลูกค้าเห็นชัดๆเลยนะครับยาง บี เอฟ และแม็กฟูเอลขอบ ยี่สิบ ตัวนี้เด่นชัดสวยงาม ต่อมานะครับ เป็นด้านข้างเหมือนกันครับ มือจับประตูและเบ้ารองมือจับนะครับ ตัวนี้เป็นสีดำด้าน ตัวนี้มี smart keyless เหมือนกันนะครับ กดปิดล้วงเปิด ถ้าล้วงแล้วกดมันก็จะเปิดเหมือนกันครับ ตัวนี้มีล็อกกุญแจให้ด้วยนะครับ ประตูหลังก็เหมือนกันนะครับ แล้วก็มีบันไดด้านข้างนะครับ ติดตั้งมาจากโรงงานแข็งแรงนะครับ ปีนให้ดูครับ แข็งแรงครับสุดยอด ล้อหลังเป็นล้อ บี เอฟ Fuel ยี่สิบ เหมือนด้านหน้าอีกแล้วนะครับเอามาด้านท้ายนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นชุดแต่ง Victor เหมือนกันมาจากด้านหน้าจะมีท่อสี่ท่อ เพิ่มความดุดันสปอร์ตด้วยครับในคันเดียวกัน และไฮไลท์นอกจากด้านหน้า ตัวนี้ก็จะเป็นไฟท้ายเหมือนครับ ก็รอดูท้ายคลิปเหมือนกันครับ ตัวนี้ต่อมาตัวหนังสือคาร์ดเอเวอเรสต์มีไฟทั้งไฟเบรกไฟถอยหลังเหมือนกันครับเซ็นเซอร์ที่กันชนด้านหลังกะระยะสี่จุดเหมือนกันครับ ตัวนี้ก็มีกล้องถอยหลังด้วย และก็ฝาท้ายไฟฟ้าเหมือนกันครับตัวนี้ และที่พรีเมียมกว่าก็จะเป็นตัวนี้ครับเบาะแถวสามเปิดพับไฟฟ้า อ่านี่ครับ ไฟฟ้าสบายๆไม่ต้องออกแรงนะครับ ใจเย็นๆรอมันขึ้นมา ทั้งสองด้านเลย ตัวนี้นะครับ แต่ตัวนี้มีช่อง power outlet นะครับ ด้วยเสียบสำหรับอยากชาร์จแบตมือถือใช้ได้ครับ มีเหมือนกันครับ ชุดซ่อมยาง เปลี่ยนยางอะไรอยู่ใต้ท้องรถเหมือนกันครับ ขออนุญาตปิดครับ อ่า ตัวนี้ระบบนะครับ เข้าไปเข้าไปปึ๊บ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 อ่าเด้งกลับครับปลอดภัยแน่นอนไม่ต้องกลัวโดนหนีบต่อมาครับต่อมาต่อมาฝาถังน้ำมันนะครับ อยู่ด้านนี้ ดีเซลเหมือนเดิมครับ บี เจ็ด Premium บี สิบ ได้หมดนะครับ อย่าไปเติมโซฮอล์นะครับ แล้วก็จะเข้าศูนย์แน่นอนถ้าเติมโซฮอล์ด้านนี้ก็จะเหมือนกับด้านนู้นครับ เหมือนกันทั้งสองด้านแหละครับ แล้วเดี๋ยวจากตรงนี้ล้อก็เหมือนกันครับ บี เอฟ ครับ บี เอฟ Fuel ด้วยครับ สวยนะครับ สุดยอด ไฟมัดแตงตัวนี้นะครับ ไปเปิดไฟให้ดูไฟฉุกเฉินนะครับ ของมันต้องมีครับแบบนี้ต้องมีครับ จบๆ ขับอย่างเดียวไม่ต้องแต่งเพิ่ม มาดูด้านหลังดีกว่าครับ ไฟท้ายไฟท้ายลืมให้ดู เขาเรียกว่าไฟท้าย จี แอล ซี เป็นตัว C นะครับ นี่ตัว C ตัว G ไม่รู้อยู่ตรงไหนครอบดำเดี๋ยวผมไปเหยียบเบรกให้ดูนะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ เนี่ยครับ แต่งฟรีหมดเลยครับ ลูกค้าสนใจก็ทักมาโทรมานะครับ ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง เก้า สี่ แปด หก เก้า หนึ่ง นะครับผมถ้าลูกค้าอยากได้เต็มๆแบบนี้นะครับ โทรมาดีกว่าเบอร์ที่บอกไปเมื่อกี้ และช่องทางการติดต่อ YouTube Facebook Art Ranger นะครับผมสำหรับวันนี้ Everest คันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ แล้วเราเจอกันต่อคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ